สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่วันนี้พามาชม พุดตะแคงนะคะ โอ้โห ออกดอกเต็มต้นเลย หอม ดอกหอมมากเลยนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ดูดอกของเขา อันนี้เขาจะออกดอกทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เยอะมากค่ะ นี่ดูใบดูดอกเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่พอเขาบานก็จะเป็นแบบนี้ ออกดอกทุกกิ่งเลยนะคะ โห พามาชมนะคะ เพราะว่าสวยงามมากและกลิ่นหอมหอม เป็นไม้ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ปลูกหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง มีหลายต้นอยู่ในกระถาง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ นี่ยังไม่บานหมดนะคะ พาไปชมในกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ในกระถางนะคะ ในกระถางก็ออกเยอะเหมือนกัน ดอกก็จะออกสีนวลๆนิดนึงนะคะ แต่ต้นนี้จะเยอะสุด มองมานี่เห็นขาวเต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ฝากมาชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เสียงเบานิดนึง